สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาแล้วค่ะ อาจารย์โคราชค่ะ หรือว่าอาจารย์คนโคราชค่ะ งวดว่าหันเลขบนอาจารย์หลุดค่ะ เลขล่างวิ่ง5ตัวเดียวค่ะ ก้อนหนาคุณอาจารย์กับเขาเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งล่างตัวเดียวค่ะ เข้า3113เนาะค่ะ ล่าสุดอาจารย์ให้วิ่งล่าง5เข้า58ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาสาดีโกบมาเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่น เฮ็ดหน้าพร้อมค่ะเพิ่นมาอยู่บ้านเนาะค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของ อาจารย์คนโคราชขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ พ่อนนทบุรีเพิ่นว่า วันอาทิตย์เพิ่นสิโทรหาน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมวันอาทิตย์เจอกันเด้อเพิ่นว่าน้ำเชียค่ะ ถ้าได้จังใดน้ำเชียก็จะลงให้ FC เด้อค่ะเพราะว่างวดว่าหันพอนนทบุรีเพิ่นก็ ให้ วิ่งบน6ค่ะท่านผู้ชมชมรับฟังอาจารย์กันได้เด้อค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับ สวัสดีครับ
กินข้าวแล้วบ่อาจารย์
ครับมากินข้าวเด้อ
ค่ะ
ครับผมครับผม
กินข้าวกับหยังค่ะอาจารย์
ตำน้ำพริกผมอะ
โอ้
น้ำพริกกับผัก
เอาสำนันอาจารย์จะคอยอายุยืน
กินแบบง่ายๆครับผม
เอาอาจารย์งวดว่าหันเลขบนเฮาหลุดเนาะ
ครับ ครับแต่ว่างวดนี้น้ำเค็มมันก็ส่งขัดกันล่ะครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าดับ แต่ว่าผมว่าเด่นน่ะ
เอาเลยอาจารย์ตามสูตรเฮา
เลขบนน่ะ เนาะ
แม่นค่ะแต่ว่าเลขวิ่งล่างเฮาเข้า2งวดแล้วดิอาจารย์หันมาล่างแล้ว
ครับ ล่าง
ค่ะ
ล่างส่งสีดีกว่าบนน่ะประเทศเนี่ย
<laughs>
<laughs> ครับผมเนาะ
เพราะว่าบ่มักล่างอยู่แล้วบัดนี้จังได๋เลขไปเกิดล่างเนาะอาจารย์
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาแบบตัวเดียวตัวเดียวที่แหละเนาะผมว่าง่ายดี
เนาะอาจารย์ ค่ะ 2งวดติดแล้วค่ะ
ครับผม ครับเจ้าจับคู่ว่าเข่า
จับคู่บ่เข้าค่ะ
เนี่ย ครับ
งวดนี้อยากให้เข้าอีกเด้ค่ะ
ออกตัวเก่าใกล้ๆเคียงกัน
ค่ะ ออกตัวเก่าเนาะอาจารย์
ครับ ครับใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
ครับ
เอาอาจารย์งวดนี้วิ่งบนหยังค่ะ
คัดกัน ผมว่าซีนะครับ
อาจารย์วิ่งบน4ค่ะ
ครับ เพิ่นว่าดับเนาะแต่ว่าผมว่าเอาเด่นแล้วกันเนาะ
ค่ะ วิ่งบน4ค่ะมีตัวรองบ่อาจารย์
ครับผม บอครับ เอาตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะเอาตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ถ้าเป็นหลักหน่วยมันก็เป็นพวกหกพวกเจ็ดทั้งสี่น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผมเอาซีเป็นตัวเด่นแล้วกันนะ
อาจารย์
ครับผม
ไปชนกันกับอาจารย์ใหญ่เลขดับค่ะ
ครับ
พอจะมี <laughs> ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีตัวประกบเป็นพวก6พวก7พวก1นี่ที่ครับ
ได้ค่ะอาจารย์มาเลยค่ะ
ที่ ครับผมครับผม ครับประกบก็คือว่า41ครับ
41
46ครับ
46
47ครับ
47
49ครับ
49
ครับผม4คู่
สี่คู่หลักร้อยแน่อาจารย์
เดี๋ยวผมจะเน้นให้ครับ
ค่ะเน้น
46 46กับ47ครับ
46กับ47ค่ะท่านผู้ชม
ครับ6 กับ7ดีผมว่าต้องอยู่หลักหน่วยเด้
ค่ะ 6กับ7ค่ะ
ต้องอยู่หลักหน่วยครับ
ค่ะ
ครับผม
หลักร้อยตัวใดคะอาจารย์
หลักร้อย239ครับ
239ค่ะ
เลือกไปที่3ครับ
มัก3เนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ3ตัวกะสิ
กา 2คู่
ค่ะ
ครับ346
346
347
347นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวอาจารย์มัก
ครับ ครับ
เอาอาจารย์เลขวิ่งล่างค่ะงวดนี้งวดที่ 3ค่ะ
ล่างนี่ เป็น เลข เลขมันมี2คู่ครับแต่ว่าผมติดตัดมันมี9กับ6เพื่อผมติดตัด9ออก เอาเลข6แล้วกันครับ
6ปีอาจารย์
ครับผมมันมี2คู่เด้ธรรมดามี2คู่แต่ว่าผมติดตัดออก
ธรรมดา
เอา
มีสองตัวแม่นว่าอาจารย์
ครับ ครับผมมี2ตัวตลอด มันจะมี2ตัวที่ติดรางแต่ผมติดตัดออกหน้า แต่ผมเลือก6แล้วกันเนาะ
อาจารย์มี6กับ9
ครับ
ค่ะ เลือก 6
เอา เลือก6ครับเอา6 ตัวเดียวครับผม
ค่ะ เอา6ตัวเดียวค่ะ
ครับผม
ประกบคู่แน่อาจารย์บัดนี้
6 6 4ครับ
64
6 5ครับ
65
6 7ครับ
67
6 8ครับ
68
เฮ้ยน้ำเชีย
ค่ะ
6ผมบอกผิดว่าหัน6 4เป็น6 1ครับ
64บ่เอาเนาะอาจารย์
ครับครับ เป็น6 1ครับ
61
ครับ6 1 6 5 6 7 6 8ครับ
ค่ะ อัน3ตัว3ชุดนั่นปกติเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะเปลี่ยนแต่64เปลี่ยนเป็น61
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
6 1 6 5 6 7 6 8
ค่ะมักคู่ใดอาจารย์
ผมสิเอา61กับ68ครับ
61กับ68ค่ะ
ครับผม
เลขพ่อสอบอกจักเทียค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เอา
แต่ว่าเลขรางงามนี่ครับ
เลขวิ่งนี่เป็นงวดที่3นี่ค่ะตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ ผมว่าเลข6มันต้องลงล่างเด้ครับ บ่แน่อาจจะเป็นบนหรือล่างนี่แหละอยู่บนแต่ว่าผมมักหกล่าง
ไผกับไผแล้วเนาะอาจารย์
ครับ ไปตามนั้นเนาะ
<laughs> ค่ะตามสูตรค่ะท่านผู้ชม
ครับ ปวดหัวเอื้อนแหละครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เอาอยู่ดีสำบายบ่นี่ค่ะอาจารย์มาอยู่บ้านบัดนี้
ครับ สบายดีอยู่ครับไก่
สบายดีค่ะ
ครับผม ครับ
อันระหว่างหม่องเฮ็ดงานกับอยู่บ้านเลือกหม่องใด
เฮ็ดงานก็มีความสุขนะครับ
เตี้ย
มาอยู่บ้านมีความสุข
ค่ะ
ครับมีความบ้านมีความสุข
คนละแบบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับ
ตอนที่แรกก็มาเชียร์ก็บ่อยากมาคือกัน
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าอยู่บ้านมันก็สิ บ่ค่อยรอปานใด
<laughs> อ้าวอยู่บ้านมันบ่ค่อยรอค่ะ
ครับครับผม
มันก็ คือว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมมันตากแดดคันอยู่พุ่นเฮาก็อยู่โรงงาน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวก็อยู่โตดอกอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาขอบคุณแนวทางอาจารย์นะคะอาจารย์
ครับผมก็ขอให้โชคดีให้เราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เท่าหลังจากเพิ่นว่ามักเลขล่างเนี่ย
ครับ
ค่ะอาจารย์เพิ่นก็อยู่กับน้ำเสียจะ2 ปีแล้วเด้ค่ะอาจารย์โคราช
มันมักแต่เลขบนเนาะ
เพิ่นบ่ถนัดค่ะ
ป้าตัวจังใดขึ้นมาตัวเดียวเลย
สองงวดเลยเด้เฒ่าว่าหันนี่หนึ่งเด้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นประกบคู่บ่เข้าค่ะท่านผู้ชม1เลขออก 31ค่ะบัดนี้ต่อมานี่ก็
แม่น ห้า
5เลขออก58ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อาจารย์คนโคราชมาสาดีก็บ่มาเด้อค่ะข้ามโค้งเพิ่นส่งตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาเลขบนก่อนเนาะ
ครับผม เลขบนครับ งวดนี้เพิ่นให้ตัวเดียวแล้วครับผมวิ่งบน4ครับ2ตัวบน41 46 47 49ครับผม เน้น46และ47หลักร้อย2 3 9เน้นไปที่3 3ตัวบน3 4 6 3 4 7ครับ
เท่างวดว่าหันเพิ่นก็ไปชนพอสำเนียงเด้อ อาจารย์เพิ่นแพ้พอสำเนียง
อ๋อ
งวดนี้ส้น
งวดนี้ส้นอีก
อีพออีกก็ยังบอกกันอยู่ในคลิปอยู่
แม่น
ก็ตามสูตรเนาะ
แม่นตามสูตร
ค่ะ
เด่นชนดับ
อาจารย์ก็แพ้อีพอ
แต่ว่าเลขล่างนี่ที่ครับพี่น้องเนาะเดินดีมากแล้ว งวดนี้วิ่งล่าง6เด้อครับผม6 2ตัวล่าง6 1 6 5 6 7 6 8เน้น6 1และ68ครับผม
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ล่าง เพิ่นว่าประกบคู่บ่เข้าจักเทียแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นตัวเดียวเข้า2งวดแล้วเด้อค่ะเอาสถิติอีกแผ่นหนึ่งน้ำเชื่อบ่ได้เก็บไว้เนาะค่ะถ้าเข้างวดนี้ล่ะมันสิเก็บไว้อยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวสิไป FC ไปย้อนเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ
แม่น
เพิ่นเข้าอีหลีค่ะ นี่ล่ะค่ะเอาสรุปบนและล่างเนาะ
ครับบนและล่างครับ
ค่ะอาจารย์คนโคราชค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมบ่ค่อยรอค่ะ อาจารย์ ธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชม มาอยู่บ้านนอกเฮาจักหน่อยก็ปรับตัวได้ ก็สิเป็นสภาพปกติเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียกับเก่ามาเชียมาอยู่บ้านค่ะ แหล่เอ็นๆคือกันล่ะค่ะแต่ที่แรกค่ะ อยู่ไปเรื่อยๆก็ปรับสภาพไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูแลจากตัวเองค่ะ เอาอาจารย์โคราชเด้อค่ะ เลขวิ่งล่างเพิ่นเข้า2งวดติดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เข้า2งวดติด งวดแรกเพิ่นให้วิ่ง1เลขออก31งวดล่าสุดให้วิ่ง5เลขออก58ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ให้วิ่ง6ค่ะ เลขล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นบ่เคยมักเลขล่างนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปนำบนคือบนล่างคือล่างเพิ่นเฮ็ดมาให้น้ำเชียกับ FC ค่ะเพิ่นถนัดเลขบนค่ะช่วงนี้เพิ่นเดินล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางเอาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะอยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา
ครับ
เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชมใสออกค่ะ กะฝ้าจังซี่ฝ้าก็สิจางออกคือจังอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คางอยู่ หม่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม่องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยค่ะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ย20 ปีพุ่นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะหัวก็เจอค่ะ
เราก็เจอเนาะครับเก่ามาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกะสั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถือค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็4หลอด5หลอดครับผม
นี่ค่ะ4หลอด5หลอด เพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะ อันนี้มันหมดไวค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สั่งเทื่อละ5หลอด6หลอด7หลอด8หลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นถูกไหมค่ะเพิ่นถูกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต่อมาน้ำเชียก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจังใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ